คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ ขอเสียงประมือหน่อยได้ไหมคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านเพื่อนบางแสนด้วยวันนี้พบกับแพรบรรณาลัยปลอดภัยไพลิน และพี่ APK ไม่มีแฟนทักค่ะโอ้โห ที่ขึ้นรูปหน้าจอนี่ทำร้ายนักร้องหญิงเรามากเลย ขนาดใส่ฟองน้ำแล้วยังไม่เด้งเท่าพี่เขาเลย เออตายแล้วคุณพี่อ่ะสวัสดีด้วยแล้วกันนะคะไหนขอเสียงบัณฑิตหน่อยมีไหมคะบัณฑิตขอเสียงหน่อยได้ไหม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอ้
Welcome to my playground.
เยอะเลยไหนวันนี้ใครรับวันนี้บ้างคะขอเสียงหน่อยโอ้เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
Ready for a jolt now?
เราอยู่รอบเดียวกันด้วยวันนี้นะคะใครได้เข้าอควาเรียมบ้างคะอควาเรียมเข้าใช่ไหมคะ เจอเราบ้างไหมเจอเราบ้างไหม
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ไม่เจอใช่ไหม คนละรอบด้วย <laughs> พอดีว่ารับรอบบ่ายนะคะก็เลย มาร้องอีกทีหนึ่งรอบตอนเย็นเลยน้องพิยดาเจอพี่สาวแพรพรรณลายผู้พัดภาคมาแล้ว
ได้ปืนแล้ว
น้องพิยดาอยู่ไหนคะ น้องพิยดา โอ้ยสวัสดีค่ะวันนี้พี่สาวรับปริญญามีของขวัญรับปริญญาให้พี่ไหมคะ อ๋อล้อเล่นล้อเล่น <laughs> อะยังไงนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็แจก IG กันได้นะคะผ่านช่องทางสแกน QR code ของทางร้านของเรานะคะร่วมสนุกกันได้เลยวันนี้สนุกสนานกันถึงเที่ยงคืนเลยแล้วกันนะคะอ่ะช่วงแรกนะคะขออนุญาตร้องเพลงจากนนทนนท์สักเพลงแล้วกันนะคะ ร้องตามได้ช่วยร้องตามด้วยนะคะ แค่ผ่านมา เพียงสบตา เหมือนหัวใจ ลอยลอยไป เธอฆ่าคนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปล่อยให้
Double kill.
แม้อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดนดึงดูดไป ไม่ไปทำงานเหรอมาตินหากใครเข้าไปใกล้นานก็อยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักซื่อสัตย์แก่ใจร้องได้ช่วยกันจ้า เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีก ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม อยู่ก็มองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะเรียนใจฉันเปลี่ยน ฉัน นิ่มด้วยรอยยิ้มเธอ
Triple kill.
ยังให้ทำได้ดังตัว แน่จริงมา ฉันไม่กลัว
Quadra kill.
หากันแล้วก็เอาให้ตายฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลาย หัวใจของฉัน ยิ่งลองได้ทบทวนแต่ใจก็ยิ่งหวนย้อนคืนที่เดิ
2 3 4 5
ม เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตาย
6 7 กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อย่างที่จะดีต้องจงที่โกรธให้ยิ้ม
Dominating.
ยิ่งก็มองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะเรียนใจฉันเปลี่ยน เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝันที่ฉันต้องตื่น แต่ฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว เธออยู่ตรงนั้นอย่าเพียงแค่เช็คเลยห้ามใจจะไรไม่ได้สักที
ของอยู่นี่ กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่างที่คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มอยู่ก็มองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะเรียนใจฉันเปลี่ยน
ระวังด้วย
เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอย
เข้าวงเร็ว พบศัตรูแล้ว
ยิ้มเธอ อย่าจ้องนานเดี๋ยวบานปลายด้วย แพรขออนุญาตนะคะไล่ไทม์ไลน์ในวันนี้ของหนูสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้นะคะหนูตื่นตั้งแต่ตี 4ด้วย
ครับ
นะคะลุกขึ้นมาฉี่แล้วก็นอนต่อ
ไม่ต้องบอกก็ได้มั้งอันนั้น
อ๋อ แล้วพอมาตื่นตี 5หนูก็รีบอาบน้ำเพื่อจะไปแต่งหน้าเพื่อจะรอรับปริญญาด้วย
อ่า
นะคะช่วงแต่งหน้าเสร็จประมาณ6 โมงฝ่านะคะเข้ามอมา 7
6 โมงกว่า
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โมงเพื่อที่จะมา sound check ที่อควาเรียม
ครับ
นะคะเพราะว่าทำหลายหน้าที่ด้วยเรียกได้ง่ายว่างกด้วยนะคะ พอ <laughs> เราเขาเรียก sound check เสร็จโอ้โห
อ่า
ย
ตายแล้ว
เดี๋ยวพี่คุยไปก่อนเดี๋ยวหนู add ก่อน ไม่ใช่
ไปมุ่งซะแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะพอ sound check เสร็จใช่ไหมพี่
ครับ
11 โมงหนูต้องเข้าตึกเคแล้วเพื่อจะไปเตรียมตัวเพื่อจะเข้าหอทำรงด้วย
อ่า
หลังจาก 11 โมงก็ยาวไปเลยจนถึง3โมงครึ่งเพื่อจะได้รับปริญญา
ครับ
พอจบ3โมงครึ่งเกือบ4โมงหนูมาที่อควาเรียมเพื่อจะมาร้องเพลง
เป็นไง อ่า
ยาวไปจนถึงเกือบ5โมงฝ่า
5 โมงกว่า
ครับผมจนไปทานข้าวกับที่บ้านเลิกมาประมาณ2 ทุ่ม
ครับ
กลับมาบ้านได้นอนพัก5 นาที
อ่า
ถือว่าได้ตื่นหน่อย แล้วก็มาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกัน หนูแค่อยากจะพูดให้พี่ๆฟังว่า
ว่า
หนูร้องคนเดียวไม่ไหววันนี้ เพื่อที่จะส่งให้บาสศิลวิทย์เราช่วยร้องด้วย
อ้าว
กับบทเพลงของ Cat Two Color
อะ
<laughs> อะไรนะอ้าวไม่ได้ดู list เหรอ
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
รักแร้พบด้วยรักแร้
แรก
รักแรกพบด้วย หรือพี่ๆท่านใดอยากฟังเพลงอะไรแนะนำเพลงมาได้ฝากน้องพนักงานนะคะ
เยี่ยมเลย
หรือว่าสแกน QR Code ขอผ่านหน้าจอกันได้เลยแล้วกันนะคะ <laughs> จัดไป
Hitless mission accepted.
ฉันรู้ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง
พี่เต้ยสวัสดีค่ะ
เขาแรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจาไม่ทักไม่ทาย ไม่รู้ว่าใคร ใครจึงรักกัน ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานเพลงรักแสนหวาน ความฝัน วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอ
Welcome to my playground. Ready for a jolt now?
ดวงใจมันเดือดเป็นร้อนที่ทรมาน ราวกับโดนมนต์แม่มดสะกดรักนาทีนั้นฉันรักเธอทันใดเราได้ช่วยกันรักรักพอแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ใจที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ที่ใช่ฝันไป รักที่ มีอยู่จริง คน กว่าจะรักใครสักคนไม่ง่ายได้
ขอบคุณนะของอยู่นี่พบศัตรูแล้ว
เรื่องลึกซึ้งความอ่อนบางของหัวใจ ว่าเขาเป็นใคร มาถึงเมื่อไหร ใจจะเข้าใจมันได้เลย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
วันนี้ ผ่านมาพบเธอ ดวงใจที่เจอกันร้อนช่างทรมาน ราวกับโดนมนต์แม่มดสะกดกลั้นนาทีนั้น
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ทำไม น้องตาพอเธอถึงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ใช่ใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง